ฮัลโหลผม GoldenEye Gaming แล้ววันนี้ก็จะอยู่กันในเกม Hell Kitchen กับ CTM ที่เป็น Gordon Ramsay ยืนหน้าบึ้งอยู่นี่
รีบกดเข้าเกมดิวะรออะไร
โอเค
Welcome to Hell's Kitchen.
สวัสดีครับ
<laughs> ตายหาอาหารใหม่ ยัง เอาไม่พูดสักหน่อยเลยเหรอ
อะอะไรนะ
ไม่พูดสักหน่อยเลยเหรอทำตามปากกอร์ดอน เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บหนึ่ง
โทษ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 
ลืมปรับ
พอดีเหม่อไปหน่อย
โอ้ มัวแต่เหม่อสาวเถอะเป็นเชฟหรือเปล่า
สาวอะไรวะไม่ใช่กูไม่ใช่มึงครับ
<laughs>
บรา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 เนี่ยตามพวกเนี่ยพูดละ
อ๋อลืม
Come on, please.
อือหือให้คนแดกหรือหมาแดกวะเนี่ย
ตายหาคุณโดนแบนแน่
Very interesting so far.
ๆวันนี้จะมาทำ high score แล้วกัน เอาให้สูงที่สุด
เอ้ย
สี่สาม
That is absolutely spot on.
เอา ก็ตอนภาคไทยเป็นบ้าไป <laughs> ก็ตอนภาคไทยเหม่อไปแล้ว
ใช่ครับเหม่อผมเหม่อไปนิดนึงโทษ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 
I like that. I quite like that.
<laughs> ก็ตอนแบบนี้
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แล้วมั้งคิดว่า
โอ้โห
ก็ถ้าเป็นหมากินน่ะก็ได้อยู่แต่ถ้าเป็นคนกินน่ะไปไกลตีนไป
ที่ไหนเยอะแยะวะเนี่ย นี่อะไรวะ กอร์ดอนแรมซี่มันเหมือนได้ครับ
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
อ้าว อะไรวะเนี่ย
<laughs> ฮาเลลูยา
อ้าว อ้าว
Finally, I've tasted something delicious.
อีชิบหายละ ไม่แน่ไม่แน่แน่ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์
Eh.
แน่ เอา เริ่มเดือดน้อยลงละ เนื้อแดง เนื้อตุ๋นหมูแดง อย่าเพิ่งเดือดอย่าเพิ่งเดือดไอ้เวน
เดือดแล้วโว้ย
Good.
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ยังยังยัง ยังไม่ตายมันยังคงหายใจอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
You can do it.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ใจเย็นไม่เป็นเรื่องไงวะกอร์ดอน
ไม่เป็นโว้ย กูใจร้อนกูปวดขี้ เอาไม่ใช่เหรอ
0 4 3 2 1 0อันแน่
Not good so far.
โอ้ย ตาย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  อุ้ยมันฝรั่งมันฝรั่ง ท้ายสุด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  เออ game over
เออเรียบร้อยโอ้ยกอกเอ้ย
Congratulations.